เรื่องย่อละครไฟลวง นพรุจเป็นลูกชายคนเดียวของนายแพทย์ประกอบบุญยกร ศัลยแพทย์มือหนึ่งของประเทศ และยังเป็นเจ้าของโรงพยาบาลบุญยกร โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง โดยนายแพทย์ประกอบบริหารงานด้วยหลักการ คิดถึงชีวิตคนก่อนค่ารักษาเสมอ ทำให้นายแพทย์ประกอบและโรงพยาบาลบุญยกร เป็นที่พึ่งตั้งแต่คนที่ร่ำรวยที่สุดไปจนถึงคนที่จนที่สุด นพรุจเป็นลูกชายที่ติดพ่อ เขาตามพ่อไปทำงานตั้งแต่เด็ก ทำให้เขาซึมซับหัวใจที่มีแต่ความเมตตาของพ่อ แต่เขาไม่ได้เลือกที่จะเรียนแพทย์อย่างพ่อ แต่กลับเลือกเรียนบริหาร เพื่อมาช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับโรงพยาบาล พ่อมีหน้าที่รักษาคน ส่วนเขามีหน้าที่รักษาโรงพยาบาลของพ่อ และขยายโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มากขึ้นอย่างที่พ่อหวังไว้ เมื่อพรวลัย นางพยาบาลสาวเข้ามาทำความใกล้ชิดกับนพรุจ แม้ใครๆจะมองว่าพรวลัยเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจ แต่นพรุจกลับมองว่าพรวลัยเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ไม่จริงใจ นพรุจรู้ทันทีว่าพรวลัยเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์เท่านั้น จึงไม่เคยคิดใส่ใจผู้หญิงคนนี้ นั่นทำให้พรวลัยรู้สึกเสียหน้า เพราะแม้พรวลัยจะเป็นคนที่สวย แต่เธอก็มีปมในใจว่าชีวิตของเธอเป็นเพียงเด็กกำพร้า ฐานะยากจน พรวลัยจึงคิดเสมอว่าคนอื่นจะต้องดูถูกเหยียดหยามเธอ พรวลัยจึงหันไปพยายามเอาตัวเข้าใกล้ชิดกับนายแพทย์ประกอบแทน เพราะนายแพทย์ประกอบสามารถดูแลชีวิตของเธอได้อย่างสบาย และเธอยังได้หยามนพรุจกลับอีกด้วย พรวลัยเล่นบทเป็นเด็กกำพร้าขาดความอบอุ่น อยากได้ความรักจากนายแพทย์ประกอบ แม้นายแพทย์ประกอบจะห้ามใจ เพราะว่าตนอายุมาก และมีคุณงามพิษอยู่ทั้งคน แต่เพราะความใกล้ชิดและเสน่ห์ของพรวลัย ทำให้นายแพทย์ประกอบเพลอไพลหลงรักพรวลัยหมดหัวใจ จนถึงขั้นยอมหย่ากับคุณงามพิษ ภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายสิบปี เพื่อแต่งงานกับพรวลัย แต่คุณงามพิษไม่ยอมหย่า แม้ว่าจะทรุดป่วยเพราะตรอมใจ โดยมียาดาลูกสาวคนเล็ก ซึ่งเป็นจิตแพทย์คอยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของแม่ นพรุจโกรธนายแพทย์ประกอบมาก จนมีปากเสียงกันรุนแรง นายแพทย์ประกอบยอมรับผิดและขอร้องให้นพรุจเข้าใจในความรักของเขาและพรวลัย แม้คุณงามพิษไม่ยอมหย่า นายแพทย์ประกอบก็ขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับพรวลัยในฐานะสามีภรรยา นพรุจทั้งเสียใจและผิดหวังในตัวของพ่อมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังรักพ่อมาก จึงยอมเป็นฝ่ายเดินออกไปจากชีวิตของพ่อ ไม่ยอมรับรู้เรื่องราวของพ่อและพรวลัยอีก แล้วหนีไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดคนเดียว โดยมีกิตติ ลูกพี่ลูกน้องรุ่นน้อง และเจนจิรา น้องสาวของกิตติ อาสามาดูแลคุณงามพิษและยาดาแทนนพรุจ สองปีผ่านไป แม้นพรุจใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเงียบๆ แต่ความสามารถในด้านการวางแผนกลยุทธ์การตลาดของนพรุจทำให้บริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยังคงติดตามให้นพรุจวางกลยุทธ์ให้ แต่นพรุจไม่ต้องการผูกมัดกับบริษัทไหน เพราะเขากลายเป็นคนกลัวความผูกพัน เหมือนที่เขาเคยรักและผูกพันกับพ่อ นพรุจจึงทำงานอย่างอิสระ ไม่อยู่ภายใต้ใคร จนวันหนึ่ง นพรุจมีกำหนดไปร่วมงานกับบริษัทต่างประเทศด้วยค่าตัวหลายล้าน แต่นพรุจกลับทิ้งเงินนั้นอย่างไม่แยแสเพื่อกลับกรุงเทพ เพราะทราบข่าวจากยาดาว่า นายแพทย์ประกอบเสียชีวิตเพราะโรคหัวใจ นพรุจมาร่วมงานศพของนายแพทย์ประกอบ แต่ไม่เจอพรวลัยในงาน มีเพียงคุณงามพิษ กิตติ ยาดา และเจนจิราที่จัดงานศพ กิตติและเจนจิราคอยติดตามดูพรวลัยแทนคุณนพรุจมาตลอด และเขาได้เล่าว่า พรวลัยได้หุ้นส่วนของโรงพยาบาลจากนายแพทย์ประกอบ จนได้ขึ้นตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดบริหาร และยังสั่งให้นิทาน อดีตเลขาของนายแพทย์ประกอบมาเป็นผู้ช่วยดูแลงานบริหาร ทั้งคุณงามพิษ ยาดาและเจนจิรามั่นใจว่า พรวลัยกับนิทานต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา และยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนเชื่อว่านายแพทย์ประกอบเสียชีวิตจากการรักษาที่ผิดพลาดของหยดเทียน น้องสาวของพรวลัย ทำให้พรวลัยไม่ยอมมางานศพของนายแพทย์ประกอบ แต่กิตติก็ยังมีความเป็นกลาง และมีเหตุผล บอกนพรุจว่า หยดเทียนมีนิสัยแตกต่างจากพรวลัย และได้ข่าวว่าหยดเทียนไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่พรวลัยทำ แต่เจนจิลากับยาดาก็เชื่อว่าหยดเทียนร่วมมือกับพี่สาวเพื่อฆ่านายแพทย์ประกอบเพื่อเอาทรัพย์สิน ผู้หญิงคนหนึ่งมาเคารพศพในชื่อของพรวลัย แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่พรวลัยตัวจริง แต่คือหยดเทียนน้องสาวของพรวลัย และยังเป็นแพทย์ที่ดูแลนายแพทย์ประกอบจนเสียชีวิต คุณงามพิษไล่หยดเทียนออกจากงาน แต่หยดเทียนพยายามขอโทษ และยืนยันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาสิ่งที่เป็นของนายแพทย์ประกอบมาคืนให้กับคุณงามพิษ ด้านนพรุจวางตัวนิ่งเงียบ มองหยดเทียนเพื่อวางแผนเอาคืนพรวลัย จนถึงวันเปิดพินัยกรรมของครอบครัว ทนายความได้แจ้งว่า คุณประกอบยกที่ดินจำนวนหนึ่งให้พรวลัย นพรุจจำได้ว่าเป็นที่ดินที่พ่อตั้งใจจะมอบให้ตน เพื่อสร้างขยายโรงพยาบาลต่อไป คุณงามพิษรับไม่ได้ที่เธอยังไม่ได้หย่ากับนายแพทย์ประกอบ ถือเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนพรวลัยเป็นแค่เมียน้อย กลับได้ทรัพย์สินไปมากมาย ทำให้คุณงามพิษโรคหัวใจกำเริบ ต้องเข้ารักษาตัว เมื่อพรวลัยรู้ว่านพรุจให้หยดเทียนมาดูแลคุณงามพิษ พรวลัยสั่งห้าม เพราะเชื่อว่านพรุจมีแผนจะเอาคืนตนแน่ แต่หยดเทียนกลับไม่สนใจคำพูดของพรวลัย เธอรู้ว่านพรุจไม่ชอบเธอ แต่ก่อนที่นายแพทย์ประกอบจะเสียชีวิต นายแพทย์ประกอบขอร้องหยดเทียนให้ดูแลคุณงามพิษ หยดเทียนจึงทำเพื่อเป็นการไถ่โทษกับสิ่งที่พรวลัยทำผิด เพราะหยดเทียนรู้สาเหตุที่ทำให้คุณประกอบทรุดหนัก เพราะได้รู้ความจริงว่าพรวลัยเป็นชู้กับนิทาน และหยดเทียนก็รู้ด้วยว่าพรวลัยแอบเปลี่ยนพินัยกรรม จนได้ที่ดินที่ควรเป็นของนพรุจมา เพราะพรวลัยกับนิทานวางแผนขายที่ดิน เพื่อเอาเงินเปิดบริษัทนำเข้ายาจากต่างประเทศ แล้วขายยาให้โรงพยาบาลในราคาสูง หยดเทียนรู้ว่าพี่สาวเลี้ยงเธอมา แต่เธอไม่สามารถทนเห็นพี่สาวทำผิดได้อีกต่อไป หยดเทียนจึงยอมอยู่คนละข้างกับพรวลัย บทสรุปไฟแค้นที่ลุกโชนในครั้งนี้ หยดเทียน ผู้ตกเป็นเครื่องมือในการชำระความ จะดับความร้อนระอุในใจของนพรุจได้หรือไม่ ส่วนพรวลัยที่มาพร้อมกับกิเลสของมนุษย์ เส้นทางชีวิตจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในละครไฟลวง ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ ดอท คอม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ต่อความยาวสาวมาเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ